สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวง นายสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่พระวิหารหลวงพ่อโตวัดมหาพุทธารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นายวิทยาวิลารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิทยาวิลารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษภาคีเครือข่ายวัฒนธรรมทุกระดับตลอดจนภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแม่ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมและยกย่องแม่ดีเด่นบุคคลต้นแบบของครอบครัวและทำคุณประโยชน์ด้านศาสนาและวัฒนธรรมเพื่อใช้มิติทางวัฒนธรรมเป็นตัวเชื่อมความรักความสามัคคีและความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติและเพื่อสืบสานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้วยพลังการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทางวัฒนธรรม โดยในปีนี้ได้พิจารณาคัดเลือกแม่ตัวอย่างดีเด่นจำนวน ยี่สิบสอง คนจากทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอเพื่อรับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติซึ่งแม่ตัวอย่างดีเด่นทุกคนต่างทำหน้าที่ความเป็นแม่อย่างดีที่สุดตามกำลังความสามารถของแต่ละคนจึงได้รับคัดเลือกยกย่องเชิดชูเกียรติแม่ตัวอย่างดีเด่นให้ปรากฏในสังคมต่อไป ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน